มื้อนี้มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บอีกเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องจ้าจ้ำจุไม่ละจ้ำจุไม่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามากินข้าวนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง มามาค่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างก่อนกินก็ต้องเปิดงานในซะก่อนอู้ยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าขาตรงนี้ไปว่าไรเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะตรงนี้ตัวแนวถอนค่ะน้ำเกกห้วย มามามาพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่างจัด นำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแสบคัก พุ่นอันนี้สบายนางจ้ะ เอาเลยเถอะ เจ้าเจ้าด้วย มีคนดัดธงมากินเขาวนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ออกกล้อง ผู้สาวค่ะผู้สาวบ้านน้องโดนงามงาม ประมาณคนที่ตามข่อยสองพันคนเพิ่นมาเพิ่นสิเข้ากล้องให้เบิ่ง ติดตามข่อยเด้อพวกเจ้าเพิ่นอยากเห็นสาวซาบ้านน้องโดนได้นี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ คำใหญ่เด้อเฒ่าจัด อืมพ่อแม่พี่น้อง อืมบักเขือ อืม ตอนสุดท้ายคือคอนเทนต์เห็นเลย ที่ตัดออกเอา ที่เพิ่งน้ำ พ่อแม่พี่น้องคะอีหลามาทายถ้ำอยู่ต้นบักทุเรียนอ้ายเพิ่นค่ะ งามงามพ่อแม่พี่น้องจะเบิ่ง เนี่ยดอกไหมพ่อแม่พี่น้องคะ อีกบ่โดนก็สิเป็นหน่วยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยอีหลาเนี่ยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพี้ยเพี้ยเบิ่งพี่ค่ะอีหลาบ่ได้เว้าดินเด้อจ้ะขออนุญาตเพิ่นลาเพิ่นบ่ปรับหรอก อืม อืมแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ดอกทุเรียนค่ะมันเป็นดอกมัน ดอกทุเรียนกินกับลาบเนื้อก็ได้พ่อแม่พี่น้องค่ะจำจุเนี่ย เบิ่งสิกินให้เบิ่ง ปากก็สิบ่โปดอกนะ
แซ่บคือเก่า
แซ่บ อืม บักพริก ข้ามโบโอะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม ดอกบักทุเรียนก็กินได้ค่ะตำบักฮวงก็แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ดอกบักทุเรียน ต้นหอม อืม อืมผักเนี่ย มะเขือปอแปะ อืม มื้อนี้ผู้สาวค่ะมากินข้าวนำโอ้ยงามเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวซาบ้านน้องโดน เบิ่งข่อยได้หลายติดตามข่อยเยอะๆข่อยจะเอาให้เบิ่ง อืม อันนี้มะเขือคืน
นี่บ่เคือหยัง
พ่อแปะ เพื่อนมะเขือยังเขา เพื่อนบ่เป็น <laughs>
มันเกลือทำดิ่งบ่เข้าปะ
บ่ อืม เพิ่มเขือปอแปะอืม พ่อแม่พี่น้องคะ
อันนี้ยังกินบ่เป็นนะ
ค่ะ ผักผู้ข้าวแสบเด้
ภูข้าว อืมข้าวแห้ง เคยลองนะเทื่อหนึ่ง
บ่
เราบ่มักเว้ย
แสบคัก อืม
กินกินมันแห้ง
เพื่อนเขาว่ากินบ่เป็นมาสั่น ของแสบอยู่กับผู้มักเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม แต่ว่าอีหล่าก็แสบอยู่ แสบน้อยๆ อืม
ที่มันดื้อบักถั่ว
เสียดายเนาะ
โอ้ยตับหวานๆ
รั่วๆค่ะอืม อืมจะแสบเนาะ มามาพ่อแม่พี่น้อง เมืองแจวพ่อแม่พี่น้องค่ะอืม แจวขมๆ อืม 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 แล้วผู้บ่าวสิบูปลามาหา อืม อืม
อืมคือ พักหลังบ่ได้ล้างทุกวัน
หึ
พักหลังบ่ล้าง
บ่ได้ล้าง เสือโดกว่าท่านตื่นพ่อแม่พี่น้องคะ <coughs> ขออนุญาตบาดคำพ่อแม่พี่น้อง
เป๊กหนึ่ง
ต้องมีเบรกที่สองค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสามสิจบคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องมีเบรกที่สามต่อไป ผู้สาวบ้านน้องโดนเพิ่นบ่กินเหล้าคืออีหลาเด้จ้ะ เพิ่นนั่งอยู่นี่งามงาม ดอกทุเรียนก็แซ่บเด้เพิ่น
นี่
อืม นี่เขากินเนี่ย
มันก็สิบ่มันคือหน่วยมันนี่บ่
อืม เบิ่งพ่อแม่พี่น้องค่ะ
มันน่ะบาน
โอ้ยแบบงามค่ะอืม มันมาใส่ในบ้านค่ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องค่ะอีหลาเอาวิวสวยๆมาให้เบิ่งค่ะ อยู่บ้านน้องโดนค่ะอำเภอสิรินธรตำบลคันไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกทุเรียนสำเร็จได้เด้ค่ะเนี่ยเพิ่นขายได้ส ปีนี้ปีที่สามค่ะกำลังออกดอก อันปีกายนี่เพิ่นได้สี่แสนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอืมเก๋เพิ่นเก๋คนสวย เอาไปปลูกมึงเด้อ อืม แบบ เนื้อใหม่ๆสดๆพ่อแม่พี่น้องค่ะคำยั่วๆโอ้ๆ อืม นกเขาห้อง วิวอยู่ทงไฮทงหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องคะ ตับเบิดบ่เท่า จกหาตับบ่ได้ อุ้ยขอบใจเด้ออุ้ยตับ
ใจมันบ่
โมเมนตับจ้ะตัวนี้ตั้งตับอืมแสบค่ะ
ถึงเนื้อ
แสบจนเด็บรุดพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศแบบอยู่ทงไฮทงหน้ามีต้นทุเรียนโอ้ยขอร้อนซ่อนค่ะร้อนซ่อนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยอีดาเบิ่งเพี้ยเพี้ยเพี้ยเบิ่ง เจพนังอยู่ข้างๆ เพิ่นบ่กล้าออกกล่องคนสวยบ่กล้าออกกล่อง อืม เพิ่นว่าให้อีกคนติดตามอีหลา สองพัน คนจังสิออกกล่องให้เบิ่งฝากติดตามอีหลาเด้อ ถ้าอยากเบิ่งคนสวยเหมือนน้องโดนค่ะ อืม อืมเอาเลยเพิ่น ยั่วๆ แซ่บเนาะ ตับหวานเพื่อนพี่น้องคะ
อืม
ตับหวาน ต้นหอม เพิ่นสิยิ้มตำกล้วยเพื่อนพี่น้องเอ้ยตำกล้วยตำกล้วยฉันมานั่งอยู่เนี่ยมันสอนสอนเนาะ
ดอกมัน แต่เงาสุดอันนั้นเลย
อืมโพดโพดบักโม่บักแตงเพื่อนพี่น้องคะเบิ่งซอยอีหลา อีหลาว่าเป็นเจ้าของสวนเลยค่ะคนสวยเป็นเจ้าของสวนอีหลามาเฮ็ดคลิปอยู่อุ้ย เพื่อนพี่น้อง ดอกรกทุกต้นค่ะอืม พ่อแม่พี่น้องคะก่อนสิปิดคลิป ต้องมีเหล่าอีกค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามอีหลาในเด้อจ้าเพียรกินแซ่บอีหลาสิมาถ่ายทำให้เบิ่งสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแบบวิวสวยๆแบบนี้ค่ะเพื่อนพี่น้องคะมาค่ะ สวัสดีค่ะ